ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์นะครับ ก็ได้มีโอกาสมาที่ไร่ฟักทองบัตเตอร์นัทครับ กันนี้ครับพี่น้องครับ หลังจากที่เลิกงานครับผม กบัตเตอร์นัทก็จะมีหลายรุ่นครับผมนี่ครับตัวนี้จะเป็น ตัวแม่ครับตัวแม่จะมีดอกแล้วก็จะมีลูกความครับ ครับนี่ก็จะเป็นเกสรตัวผู้ครับผมนี่ครับ เกสรตัวผู้ก็จะ บ่มีหน่วยครับจะเป็นก้านจังซี่ครับเกสรตัวผู้นะครับ นี่ก็โอ้หน่วยใหญ่แล้วครับผมหน่วยนี่ก็ประมาณจัก ครึ่งโลได้ครับพี่น้องครับ หน่วยนี่ก็ประมาณโลกว่าโอ้งามหลายครับพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากที่ถ่ายคลิปก่อนๆนี่เนาะครับเนาะพี่น้องครับก็ได้ พาพี่พาน้องมาเบิง อีกเทื่อนึงครับ มาอัปเดต ก็มีเวลาก็ภาพเก็บภาพบรรยากาศนะครับ หลังจากที่เลิกงานครับพี่น้องครับ ก็มีเวลาก็ได้มาถ่ายไว้เก็บไว้เป็นเคินว่าเป็น บรรยากาศนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับต่างประเทศ นี่ก็จะเป็นไร่แตงโมครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับยังหน่วยนี่ก็โอ้ผมว่า7-8 โลครับนี่ก็ประมาณ7-8 โลคือกัน นี่ก็7-8 โลครับ ก็ถือว่างามครับผมสำหรับไร่แตงเพิ่นบ่แม่นน้อยๆครับเฮ็ดหลายครับพุ่นน่ะ ไปทั้งพุ่นก็สูดพุ่นล่ะครับพี่น้องเอ้ยประมาณ โอ้หลายร้อยไร่ครับผมว่าทั้งพุ่นก็ยาวไปครับประมาณกิโลนึงครับความกว้างอย่าเว้าถึงครับ เฮ็ดหลายอีหลีครับพุ่นน่ะ ผ่านมาทางนี้อีกซ้ายมือก็ฟังทั้งพุ่นก็มีอีกเลยครับพี่น้องทั้งพุ่นก็มีไร่แตงคือกันครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศย่ำมือเลี้ยงครับ สำหรับ ที่ไร่บัตเตอร์นัทครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา ไปเบิ้งนี่ครับโอ้หน่วยนี่คือใหญ่แท้นอนี่นอ นี่ครับบัตเตอร์นัทยาวๆครับผม นี่ครับ สวยๆครับ ถือว่า โอเคอยู่ครับเนี่ย สวยๆงามๆครับพามาชม ก็จะมีหลายรุ่นครับรุ่นนี้ เก็บแล้วก็จะมีอีกรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆครับ โอ้นี่ครับก็ ดกๆครับพี่น้องครับ บัตเตอร์นัทโอ้นี่พ่อเก็บแล้วครับนี่ผมมานี่พ่อเก็บแล้วซ้ำนี่ครับ ซ้ำนี่กับพ่อเก็บแล้วครับนี่ นี่ครับโอ้งามหลาย ยับเฟ่ยับเฟ่ครับทางนี้ครับ โอ้นี่ครับโอ้งามๆครับพี่น้องครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ การปลูกของเพื่อนเพื่อนก็จะยกล่องครับพี่น้องครับยกล่องขึ้น ยกล่องขึ้นจักหน่อยครับพี่น้องครับแล้วก็ จะปลูกในการปลูกของเพื่อนก็จะประมาณ นี่ก็เงาหนึ่งครับพี่น้องครับเงาหนึ่ง นี่ก็ต้นหนึ่งครับก็ประมาณ50เซนครับพี่น้องครับ ประมาณจัก50เซนสำหรับแต่ละต้นของเพื่อนความห่างครับ ประมาณ50เซน โอ้เฮ็ดหลายครับสำหรับ แต่ละอย่างของที่อิสราเอลเพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่ครับซ้ายขวา ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกลางไร่ครับการให้น้ำของเพื่อน เพื่อนก็จะ เอาน้ำไว้ตรงกลางไร่ครับแล้วก็แยกน้ำไปซ้ายขวาครับพี่น้องครับนี่ครับตามภาพนี่แหละครับพี่น้องครับตามที่ถ่ายไว้นี่นะครับซ้ายขวาแยกกันไปครับ โดยที่สายน้ำเพื่อนก็จะใส่ เบอร์20ครับตาน้ำก็ห่างกันประมาณ50เซนครับพี่น้องครับ นี่ครับตานี่แล้วก็ อีกตาหนึงก็จะอยู่แถวๆนี่แหละครับนี่ครับ ก็ประมาณสัก50เซนครับพี่น้องครับสำหรับตาน้ำเป็นระบบน้ำหยดครับซึ่งบ้านเฮาก็เฮ็ดหลายแล้วครับ เฮ็ดกันหลายแล้วครับสำหรับระบบน้ำหยด โอ้งามหลายครับพี่น้องครับสะออนของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดได้การปลูกของเพิ่นก็เพิ่นจะใส่เบี้ยครับเบี้ยมาแต่โรงงานเลยครับพี่น้องครับ เบี้ยมาแต่โรงงานเลยเขาจะมีโรงงานผลิต เขาเอิ้นว่าผลิตเม็ดนะครับเขาจะมีหม่องผลิตเม็ดแล้วก็เขาจะเอาเม็ดนี่ไปปลูกครับ ไปปลูกแล้วก็เฮ็ดมาเป็นเบี้ยแล้วก็บังคับเขาเอิ้นว่า เป็นการ เขาเอิ้นว่านี่บ่ให้มัน สายพันธุ์นะครับประมาณนั้นแหละครับมันจะมีน้ำยามีขั้นตอนของเขาในการเฮ็ด เป็นเบี้ยมาแบบดูแลอย่างดีครับพี่น้องครับเวลาเอามาปลูกมันก็งามครับผมทั้งดกทั้งงามครับ คือเขาจะมีบริษัท เอิ้นว่าบริษัทเฮ็ด เบี้ยผักมาโดยเฉพาะครับแต่ละชนิดอยู่ที่อิสราเอลนะครับสังเกตว่า ผักต่างๆปลูกหยังก็งามครับพี่น้องครับเนื่องจาก เพิ่นมีบริษัทเฮ็ดมาแบบถูกต้องดูแลอย่างดีมาแต่น้อยครับผมนี่ครับโอ้งามหลาย ครับพาพี่พาน้องมาชมเนาะครับเนาะ ก็จะมีดอกตัวผู้ตัวเมียนี่แหละครับแบบนี้แหละครับนี่ตัวผู้ก็นี่ครับเป็นแบบนี้ละ ลักษณะตัวผู้บางคนเขาก็จะเปิด ถ้าปลูกเองเนาะครับเนาะปลูกบ่หลายเพิ่นก็จะเอา ผู้กัน จิ้มทางในครับเป็นเกสรแล้วก็จิ้มตัวผู้ แล้วก็เอามาใส่ม้วนตัวเมียที่มีเขาเรียกว่าเป็นเต้า ที่มีหน่วยน้อยๆนะครับ ที่เป็นตัวเมียครับเพื่อเอาจะไปจิ้มจักน้อยให้มันติดครับประมาณนั้นครับบ่ให้ดอกหลุดนะครับประมาณนั้นให้มันติด นะครับโอ้หลายครับ เฮ็ดหลายครับพี่น้องครับสำหรับ อยู่ที่อิสราเอล นี่ครับถ้าเป็นดอกตัวเมียแบบนี้ก็ ตัวอยู่นี่ก็จะมีผึ้งนะครับ ผึ้งเขาจะเป็นคนเป็นตัว ผสมเกสรนะครับผึ้งตามธรรมชาติอยู่อิสราเอลนี่คือว่า แน่นอนครับผมสำหรับผึ้งของเพิ่น ผึ้งอยู่อิสราเอลนี่คือแน่นอนแห้ง เพื่อนจะ อย่างดีเลยครับสำหรับ ผึ้งอยู่ที่อิสราเอลประสิทธิภาพนี่ ถ้าได้มาจับปุ๊บนี่ผักจะติดส่วนมากนะครับโอ้มองนี่หลายครับพี่น้องครับ นี่ครับเพียบเลยโอ้คักนี่ ดอกแห้งครับนี่มองนี่นี่ก็4หน่วย5หน่วย ปาดหน่วยนั่นบักใหญ่เลยครับเง่าเลย2ผมว่า2โลครับนี่ หน่วยนั่น2โลครับ butternut ครับโอ้คักอยู่ ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับผมก็จะเก็บไว้เพื่อนว่า ครั้งหนึ่งนะครับเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับก่อนมืด เก็บไว้เบิ้งนะครับเป็นคลิปเป็นหยังไปนี่แหละครับพี่น้องครับ เบิ้งแล้วครับโอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องครับ นี่ครับอย่างหน่วยนี้ครับปาด2โลแล้วครับนี่ผมมานี่ก็ประมาณโลหนึ่งครับ อย่างหน่วยนี้ก็ โอ้ผมมากับวาดงามครับผมก็น่าจะใกล้จะได้เก็บ เพื่อนก็จะเก็บไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ลมก็แห้งครับ ครับก็สำหรับในคลิปนี้ก็ โชคชัยอินไทยแลนด์นะครับกับพาพี่ๆน้องๆนะครับมาชมมาอัปเดตนะครับหลังจากที่พาพี่พาน้องมาเบิงตอนที่ เริ่มปลูกใหม่ๆตอนที่เป็นดอกนะครับตอนที่เป็นดอกบ่ทันได้เป็นหน่วยใหญ่ปานนี้นะครับ กับผ่านไปบ่ถึงเดือนครับพี่น้องก็อย่างที่เห็นนะครับก็ถือว่าประสิทธิภาพนี่สุดยอดครับสำหรับการปลูกผักอยู่ทั้งพี่นะครับ การเริ่มมาจากการเขาเรียกว่า สำคัญเลยก็คือบริษัทที่เขาเฮ็ดเบี้ยนี่แหละครับเขาจะดูแลบังคับสายพันธุ์มาตั้งแต่พุ่นแหละครับ เวลามาเฮ็ดดิมันก็จะง่ายครับผมมันก็ จะคล้ายๆครับ เฮ็ดหยังก็ดกไปเบิดครับ ดกเลยแต่ว่าถ้าเฮาพาเอาเม็ดนี่เอาไปปลูกนี่ ก็บ่รู้นะครับก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ก็บ่รู้ว่าจะเป็น ลักษณะนี้หรือเปล่าอาจจะกลายพันธุ์หรืออาจจะอันนี้ก็บ่รู้นะครับ ก็สังเกตได้ว่าเวลาเฮาเอา เมล็ด จากอิสราเอลไปปลูกนะบางคนก็ บอกว่ามันบ่ใหญ่บ่เป็นหน่วยแน่นะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่า เขาพาเม็ดไปแล้วเขาก็จะเอาไปมันจะมีนะขั้นตอนหลายอย่างครับในการปลูกของเขาอ่ะเขาจะมีน้ำยานะครับหลังจากการที่ สอบถามหมู่ที่เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับเพิ่นว่าเขาเอาเม็ดสมมติว่าเอาเม็ดตัวนี้ไปเนี่ยเขาจะมีน้ำยาเคลือบบังคับทำหมันเขาว่า เขาเอื้อนว่าทำหมันผมก็บ่เข้าใจนะครับผมก็บ่ได้ไปคุกคีตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะบังคับมีน้ำยาเอาไปเคลือบไปชุบเมล็ดนั่นแหละครับ เอาไปเฮ็ดให้มันบังคับสายพันธุ์ครับผมแล้วก็มันจะบ่กลายพันธุ์เลยครับ เอาตัวนี้ไปปุ๊บเวลาออกมาก็เป็นตัวนี้แหละครับ ถึงจะเป็นพืชไร่ต่างๆนี่แหละครับ เป็นเพราะหยังเพราะว่าเขาบังคับสายพันธุ์ปลูกตามไร่นี่เป็นหยังคือเผิงมาปุ๊บ เผิงมาจับนี่ปุ๊บแล้วเป็นหยังคือ มันบ่กลายพันธุ์นะครับเนื่องจากเขาบังคับมาแล้วครับบังคับมาตั้งแต่ที่เฮ็ดเบี้ยครับพี่น้องครับตั้งแต่เฮ็ดเบี้ยขึ้นมาแล้วก็เอามาให้ตามไร่ปลูกครับ เขาจะบังคับ สายพันธุ์มาเลยครับผมก็เลยบ่กลายพันธุ์ครับ นี่ก็ เล่าจากประสบการณ์ที่หมู่เพิ่นเล่าให้ฟังครับผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ระบบน้ำเนาะครับเนาะ ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อยู่ที่ไร่ของเพื่อนกับ การเฮ็ดการหยังก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็เบิ่งไว้ก็ผู้ใดที่จะเฮ็ดกับบ้านเฮาก็เฮ็ดกันหลายครับแบบนี้ครับแต่ว่าก็เบิ่งไว้เป็น แนวทางครับเป็นความรู้เป็นหยังไปก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับบ้านเฮาก็ การเกษตรก็บ่แพ้ผู้ใดนะครับ แต่จะแพ้ตรงที่ว่าการตลาดการดูแลการจัดการนี่แหละครับพี่น้องครับมันสู่ทั้งพี่บ่ได้นะครับทั้งนี้เขาเฮ็ดหยังเขาก็ได้ขายนะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็มาเข้าเดียวกับคำครับพี่น้องครับ กระทายกันแบบเงาๆเลยครับพี่น้องครับบ่ได้ตัดต่อหยังหลายนะครับ นี่ก็โอ้นะครับต้นเดียวได้ครับนี่พี่น้องครับ นี่ครับต้นเดียวได้ครับนี่ คุณนะ หน่วยบักใหญ่เลยครับ คุณนะ2 โล โอ้มาตรฐานครับนี่ นี่ครับมาตรฐานครับ คักอยู่ โอ้ดีงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นระบบน้ำของเพื่อนนะครับ เพื่อนจะใช้ระบบน้ำมาแต่ใต้ดินครับพี่น้องครับ ระบบน้ำมาแต่จากใต้ดินครับแล้วก็ ปล่อยออกมาทางนี่แหละครับเป็นสายยางครับผม สายน้ำหยดครับ กันในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ ขอลาไปก่อนครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งเบิดครับตอนนี้ผมก็ค่ำแล้วครับพี่น้องครับ กล้องหน้าก็ใส่บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง กล้องหน้านั้นจะมั่วๆเนี่ยจะท่านได้ไปซ่อมครับ นี่ครับก็จะมั่วจักหน่อย ครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ในคลิปนี้ก็โชคชัยอินไทยแลนด์ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคลิปนะครับที่อยู่ในอิสราเอลนะครับนี่ครับบรรยากาศ ยามมื้อแลงครับครับผม ครับกล้องหน้าก็จะบ่ค่อยชัดปานใดนะครับ ก็โอเคครับผมก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ ก็มีทางสายไม่สายหยังนะครับพี่น้องเลยสำหรับ การถ่ายคลิปนะครับมันล่มครับตอนแรงครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ